สวัสดีครับผมเก่งมารูครับ และในคลิปนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Ragnarok World Code Morroc นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเพิ่มค่าพลังตัวละครหรือ CP นะครับแต่เพื่อนๆพร้อมกันแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมแนะนำร้านนี้เลย Easycard สะดวกปลอดภัยรวดเร็วต้อง Easycard เพื่อนๆสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับเกม Ragnarok ในภาคนี้นะครับ มันจะมีค่าพลังบอกด้วยอยู่ที่ด้านบนซ้ายอย่างนี้นะ เนี่ยมันจะบอกเลยว่าค่าพลังเราเท่าไหร่แล้วเนี่ยแล้วก็เราสามารถเพิ่มในส่วนไหนได้บ้างเขาก็จะบอกนะครับ แล้วก็ถ้าเราค่าพลังถึงค่าหนึ่งเนี่ยมันก็จะแจกพวกของรางวัลมาด้วยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะเรียงกันไปเลยดีกว่าว่ามันจะมีอะไรให้เรามาอัพค่าพลังอัพตัวละครเราได้บ้างนะครับอันแรกเลยนั่นก็คืออุปกรณ์สวมใส่นั่นเองนะครับไปเลยครับผม อุปกรณ์สวมใส่เนี่ยของภาคนี้เนี่ยมันก็จะแบ่งไปตามสีด้วยนะ สีเขียวสีฟ้า สีม่วง สีทองอะไรแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราใส่สีทองเนี่ยมันก็จะแรงมากๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยลองดูหูแค่ Magic Attack ก็ 205 แล้ว แต่ว่ามันอาจจะต้องดู2มือมือเดียวด้วยนะครับ มันก็จะแตกต่างกันนะแต่ว่าเอาโดยรวมเนี่ยดูสีฟ้าเห็นไหมสีม่วงเนี่ยมันก็ลดลงมาเยอะนะเนี่ยไล่ให้ดูครับ เนี่ยอุปกรณ์ป้องกันก็เช่นเดียวกันนะ มันก็จะลดหลั่นกันมา เห็นไหม ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ตั้งแต่อาวุธเสื้อผ้าคลุมรองเท้าเครื่องประดับนะครับโอ้โหเยอะเลย ก็สามารถมาเลือกหาได้เยอะแยะเลยนะครับ สีทองก็จะหายากหน่อยนั่นเอง ถ้าสายฟรีเติมน้อย ผมว่าก็อาจจะได้สักประมาณม่วงเนี่ยได้อยู่ครับ ต่อมาก็คือการอัปเกรดนั่นเองนะครับ หัวข้อที่2หัวข้อที่2เนี่ย มีตั้งแต่อัปเกรดอันแรกนะครับ เป็นการอัปเกรดวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับเดี๋ยวลองอัพดู เห็นไหมครับ มันก็จะเพิ่มค่าพลังได้ครับ การอัปเกรดเนี่ยมันจะอัพได้จนถึงเลเวลของตัวละครนะครับ มันก็จะได้ค่าเนี่ย HP Magic Attack Defense MDef ก็แล้วแต่อุปกรณ์ที่เราอัพนะครับเนี่ยลองอัพดู เนี่ยเห็นไหมครับ อัพไป ส่วนอันที่2เนี่ยก็จะเป็นการตีบวกครับผม ตีบวกอุปกรณ์สวมใส่ ในภาคนี้เนี่ยเราจะสามารถตีปลอดภัยได้ถึงบวก3นะครับเนี่ย1อันนี้ผม1แล้ว แล้วก็ตีไป2ครับ ก็จะได้ค่าพลัง แล้วก็พอ 3 เนี่ย ขึ้น 3 มันยัง 100% อยู่ครับ พอขึ้น 4 มันจะเหลือ 90% เนี่ย อันนี้ผมตี 4 แล้วนะ แล้วก็พอขึ้น 5 เนี่ย เหลือแค่ 40% นะครับ แล้วก็แต่ความดีของเกมนี้ก็คือ เมื่อเราตีถึงปลด แต่ว่าข้อดีของเกมนี้คือเมื่อเราตีถึงบวก 5 มันจะเป็น checkpoint นะครับ ก็คือมันจะไม่ต่ำกว่าบวก 5 แล้วนั่นเอง นี่ก็จะเป็นข้อดีของเกมนี้ครับ ก็อย่าลืมมาตีอุปกรณ์ด้วย มันก็จะได้ค่าพลังตรงเนี้ย ตรงนี้แหละ บวกเพิ่มเติม แล้วก็จะได้ค่า CP ด้วยนะครับผม นี่เห็นไหม อุ้ย 9,000 แล้ว ก็คลิกหนึ่งก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็คิดดูว่าเราสามารถตีได้ตั้งกี่อันนะครับ โอ้โห เยอะเลย เราก็แค่ไปหาพวกอีลูโอลิมานะครับ เดี๋ยวมันก็จะบอกเลยหาจากไหนได้บ้างนะครับ อันที่3ก็จะเป็นพวกการ์ดนะครับผม การ์ดในเกมนี้มันก็จะแบ่งเป็น rank ด้วยนะ เห็นไหม rank ฟ้า rank ม่วง มี rank ส้มด้วยนะครับ พวกการ์ดบอส มันก็จะให้ พลังโจมตีที่ไม่เหมือนกันนะครับ ม่วงก็จะดีกว่าฟ้านั่นเองครับ แล้วการ์ดบอสก็จะดีกว่า เนี่ยเห็นไหม มันก็จะมีการ์ดที่แนะนำไว้นะครับ เนี่ยลองมาดูได้ แล้วก็สามารถใส่ได้หลายช่องนะครับ ในแต่ละอุปกรณ์เนี่ยใส่ได้หลายช่องนะครับ อย่างสีทองเนี่ยรู้สึกจะใส่ได้5ช่องเลย แต่ว่าเราจะต้องปลดล็อกก่อนนะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรามีอุปกรณ์สีทองเนี่ย โอ้โห โกงมากใส่การ์ดได้5ช่อง แต่ถ้าฟ้ากับม่วงรู้สึกจะได้แค่2นะครับ นี่อันนี้ใส่ได้เยอะเลย แต่บางอันก็ใส่ได้ช่องเดียวครับ ก็แล้วแต่อุปกรณ์นะครับผม ต่อมาก็คือการออฟแมวนั่นเองนะครับ นี่เพื่อนๆก็ลองดูครับ อันไหนที่เรายังไม่เคยออฟแมวมาก่อนเลย เราก็ลองมาออฟดูนะครับ ลองกดปึ้ง อันไหนที่เรายังไม่ได้ออฟแมวนะครับ เราก็ลองมากดดูนะอันนี้อันขวาได้ค่าพลังเยอะกว่า เราก็กดบันทึกได้ แต่ว่าเราก็สามารถเลือกได้นะครับว่า เราอยากได้ status อันนู้นอันนี้เราก็มาเลือกได้นะครับ ก็ลองกดดูนะ ถ้าไม่เอาเราก็รีไปเรื่อยๆครับผม อันนี้ดีกว่าเราก็ค่อยเอาแบบนี้ครับ ส่วนอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการเปลี่ยน rank ของอุปกรณ์นะครับ ก็คือเราสามารถเอาอุปกรณ์ที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยเลื่อน rank ได้จากสีฟ้าเป็นสีม่วงหรืออาจจะเป็นสีทองได้เลยนะครับ แต่โอกาสออกทอง 1% น้อยมากครับผม แต่ว่าเราก็ควรจะเลื่อนเป็นม่วงก่อนนะครับ ทุกอุปกรณ์เลย โดยของที่ใช้เนี่ยมันก็จะเป็นพวกหินเลื่อนแรงอันนี้นะครับ มันก็จะได้จากการผจญภัย ได้จากบอส ได้จากบอสใน dungeon นะครับเนี่ยมันจะมี drop พวกหินอยู่นะ อันที่3เนี่ยก็ไปแล้วนะครับ อยู่หัวข้อเดียวกันคืออัปเกรด แล้วก็ไปอันที่4เลยก็คือการ์ดก็ไปหมดแล้วครับในช่องนี้ ต่อไปอันนี้คือสัตว์เลี้ยงครับผม สัตว์เลี้ยงในเกมนี้เนี่ยมันจะมี SSR ด้วย SR แล้วก็ R ไล่ลงไปนะครับ เราสามารถสุ่ม สัตว์เลี้ยงได้นะครับ โดยมากดสุ่มหน้านี้ครับ ในแต่ละวันจะกดฟรี1ครั้งนะ เราก็มาสุ่มได้ แล้วก็เราจะต้องใช้ตัวนี้ในการสุ่มนะครับสำหรับอันแรกคือ SR นะ จะการันตีที่ 50 คลิกจะออกแน่ๆ 1 ตัวครับ แต่ถ้าเป็นอันล่างเนี่ยคือ SSR การันตี 90 คลิกออกแน่ 1 ตัวนะก็ยังดีที่มันมีการันตีให้เรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีสัตว์เลี้ยง SSR เนี่ย โอ้โห บอกเลยว่า status เราจะโหดมากๆครับ แล้วสัตว์เลี้ยงยังเอามาช่วยสู้ได้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นสล็อตสัตว์เลี้ยงครับ แล้วก็ เราสามารถกดอัปเกรดสัตว์เลี้ยงได้นะครับ มันก็จะอัพได้สูงสุดตามเลเวลของตัวละครเรานะครับผมมันก็จะใช้ไอเหมือนกิ้งก่าเนี่ยในการอัพนะครับ เนี่ยอันเนี้ยอัพไปให้หมดครับโอ้ยค่าพลังเพิ่มเยอะนะครับผมไม่ใช่เล่นๆเลย อัพเลเวลแล้วเนี่ยเราก็มาอัพ stat ได้อีกนะครับนี่ก็คือตัวซ้ำนั่นแหละมันใช้อันที่ซ้ำกันแล้วก็เอามาอัพต่อได้เนี่ยมันจะไล่ stat ไปเรื่อยๆครับโอ้ยก็บวกค่าพลังเยอะอยู่นะ ยิ่งเราได้ตัวซ้ำเนี่ยเราก็เนี่ยอัพเหมือนอัพดาวครับผมอัพดาวไปเรื่อยๆครับแต่ถ้าเป็น SR ก็ยากนิดนึงนะถ้า R ก็จะง่ายหน่อยเนี่ยโอ้โหเศษมันหาง่ายครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราสะสมตัวละครได้หลายๆตัวเนี่ย มันก็จะได้เป็นอารมณ์เหมือนเซตเอฟเฟกต์อารมณ์แบบคอลเลกชันด้วยนะเนี่ยก็มาเก็บได้ครับสัตว์เลี้ยงที่เอามาช่วยสู้เนี่ยเราสามารถลงได้สูงสุด4ตัวนะครับเนี่ยใส่เข้าไป1ตัวเนี่ยก็บวกมาเยอะเลยนะเห็นไหมตัวหนึ่งตั้ง600เดี๋ยวผมลองใส่ SR ครับโอ้โหตัวนี้บวกก็เกือบ800กว่านะเกือบพันเลยนะครับผมโอ้โหเยอะมากแล้วถ้าเป็น SSR จะขนาดไหนครับพันกว่าแน่นอน ต่อมาก็จะเป็น rune นะครับผม rune เนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบนี้ก่อนเราจะต้องใส่อันใหญ่ๆก่อนนะครับแล้วก็เลือกได้ว่าเราอยากจะใส่ rune อะไรนะครับก็มันจะมีระดับสีฟ้าสีม่วงด้วยซึ่งแน่นอนว่าสีม่วงก็จะให้ค่าพลังเยอะกว่าครับ กดใส่ไปบวกอันหนึ่ง400เลยนะครับผม แน่นอนว่าเราสามารถอัพต่อด้านข้างได้ครับเนี่ยเห็นไหมอัพต่อได้ อันนี้ก็จะน้อยหน่อย บวกน้อยหน่อยครับผม ซึ่งมันก็จะต้องใช้เศษไอ้พวกเนี้ยในการอัพด้วยนะครับ แล้วก็สามารถปลดล็อกอันต่อไปได้นะครับ ก็ปลดล็อกไปเรื่อยๆครับผม เนี่ยเห็นไหมเราก็สามารถปลดล็อกอัพไปเรื่อยๆได้ครับ ต่อมาก็จะเป็นยศนะครับ ยศของเราเนี่ยมันจะเริ่มด้วยสีเขียว1ดาวครับ มันก็จะสามารถอัพได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยจนสีทอง5ดาวนะครับ ซึ่งของที่ใช้ในการอัพเนี่ยมันก็จะเป็นตั๋วตัวนี้นะครับ ซึ่งก็จะหาได้จากร้านค้า MVP นะ นี่ใช้ทั้งหมด 250 เหรียญนะครับ ซื้อได้1ตั๋ว ซึ่งไอ้ร้านค้านี้เนี่ยไม่ได้ซื้อแค่ตั๋วนะครับ สามารถซื้อการ์ดบอสได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันใช้แต้มเยอะมากตั้ง 80,000 ซึ่งโอ้โหผมว่านะเอามาซื้อยศก่อน <laughs> ยศก่อนดีกว่าครับ เนี่ยแล้วเราก็อัพไปเรื่อยๆได้เลยนะครับยศหนึ่งนี่บวก status ค่อนข้างเยอะนะแต่ว่ามันจะมีเงื่อนไขด้านล่างด้วยนะครับ มันจะต้องติ๊กถูก2อันก่อนเราถึงจะสามารถเลื่อนได้นะครับ แล้วก็ต่อมาอันนี้นะครับ มันจะเป็นเหมือนอุปกรณ์เสริมนะครับ ก็ถ้าเราใส่ไปมันก็จะบวกได้ครับผมบวกค่าพลังเพิ่มเติมนะ ก็มีหลายส่วนให้เราใส่เลยครับผม แล้วก็อันต่อมาก็จะเป็น skill นะครับ การอัพ skill เนี่ยเราก็จะได้ค่า status ด้วยนะครับนี่เห็นไหมได้บวกด้วยนะครับผม แล้วก็มาอัพ rank ของ skill ด้วยนะครับ ก็จะใช้ไอ้คัมภีร์อันเนี้ยนะ1ใบในการอัพนะครับผม แล้วก็มาที่หัวข้อสุดท้ายก็คือการอัพกิลเขาเรียกว่าอัพ status ของกิลนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามีกิลแล้วเนี่ยเราจะสามารถมาอัพหน้านี้ได้นะครับ ก็เพื่อนๆอยากอัพอะไรดูได้เลยครับ อันแรกก็จะเป็น HP อันที่2เป็นพวกพลังโจมตีนะครับเนี่ยเพื่อนๆก็ลองอัพดู เนี่ยมันใช้แต้มกิลครับ แล้วก็ใช้เซนีในการอัพนะครับ ซึ่งก็คือมันก็ต้องอัพอะครับผมโอ้ยเนี่ยใช้แต้มเยอะเลยนะ ยิ่งแรกๆเนี่ยใช้น้อย แต่พอหลังๆนี่ใช้เยอะมากนะครับนี่โอเคครับ นี่ก็จะเป็นวิธีทั้งหมดนะครับในการเพิ่มค่าพลังตัวละครของเรานะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดปุ่มกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม